إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا ومولانا محمد أما بعد فيا أيها المؤمنون أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن إلى ربك الرجعى صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم ศรัทธาชนที่รักและยึดมั่นต่อเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่รักทั้งหลาย ในหะดีษเบื้องต้น และโองการอายะกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์นั้นได้ทรงดำรัสไว้ในสุเราะห์อาลักอายะที่แปด ในโองการที่ว่า อินนะอิลาร็อบบิกะรุจา แท้ที่จริงแล้วเจ้านั้นจะต้องกลับไปหาพระผู้อภิบาลของเจ้า และในหะดีษที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าว ซึ่งท่านนบีนั้นได้กล่าวว่ากุนฟิดดุนยากะอันนะกอรีบุน ท่านนั้นจงใช้ชีวิตอยู่ในดุนยานั้นเปรียบเสมือนดังคนที่แปลกหน้า เอาอาบิรุสบีเลน หรือเปรียบเสมือนคนที่เดินทางผ่าน ฉะนั้นโลกดุนยาที่เราอาศัยอยู่นี้ เป็นโลกซึ่งที่เป็นทางผ่านของเราทุกคน เปรียบเสมือนกับเรานั้นเป็นนักที่เดินทาง แต่การเดินทางของเราที่จะไปสู่เป้าหมายอิลาร็อบบิกะรุจา กลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ในวันนี้ ที่เรามีลมหายใจนั้นได้เก็บเสบียงที่จะเดินทางไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพอแล้วหรือยัง ซึ่งเราทั้งหลายนั้นได้ทราบกันดีว่า เมื่อเราอยู่ในโลกดุนยานี้คือเป็นสภาพหนึ่ง และสภาพที่เรานั้นจะต้องอยู่ ในสภาพต่อไปนั่นก็คืออาลัมบารซัก นั่นก็คือโลกแห่งหลุมกุโบร และเราทั้งหลายนั้นจะต้องฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในวันนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทรงให้มลาอิกะฮ์นั้นไล่ต้อนบรรดาประชาชาติต่างๆนั้นไปร่วมชุมนุมกันที่ทุ่งมัฮชัร และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์นั้นจะทรงสอบสวนบ่าวของพระองค์ทุกคน และในสภาพต่อมา หลังจากที่พระองค์นั้นได้ทรงสอบสวนแล้วเราทั้งหลายนั้นจะต้องข้ามสะพานซิรอตันมุสตะกีม เพื่อที่จะไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นในหะดีษที่ท่านนบีนั้นได้บอกไม่ผิดเลย เราทุกคนนั้นจะต้องเดินทางในแต่ละสภาพการต่างๆนั้นจะมีกระบวนการต่างๆซึ่งในวันนี้ในคุตบะห์วันนี้ ผมนั้นได้หยิบ ในเรื่องราว ที่ถอดบทความมาจากหนังสือ ที่มีชื่อว่าดะกอยกุนอัคบาริฟีซิกรินญันนะติวันนาร ได้กล่าวเอาไว้ในบทที่สิบเอ็ด ว่าด้วยเรื่องฟีซิกรินิดาอิรรูฮิบะดัลคุรูจี การรำลึกถึงสิ่งเรียกร้องหลังจากวิญญาณนั้นออกจากร่าง นั่นคือทุกคนนั้นจะต้องประสบ โดยในวันนั้นมาลิกุลมุตนั้นมาลิกุลเมานั้นจะมาดึงวิญญาณของเรานั้นออกจากเรือนร่าง ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นสภาพหนึ่ง ที่ผู้คนนั้นจะต้องประสบพบเจอ ในสภาพนี้ ได้มีรายงานโดยจากท่านหญิงไอชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮา นางนั้นได้เล่าว่า ครั้งหนึ่งนั้นฉันนั้นได้นั่งอยู่ในบ้านของฉัน อยู่ๆท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้เข้ามาในบ้านพร้อมกับให้สลามแก่ฉัน ฉันจึงตอบสลามท่าน พร้อมที่จะลุกขึ้นยืนเพื่อให้เกียรติแก่ท่าน ดังที่ฉันนั้นทำเป็นกิจวัตรประจำวันอยู่แล้ว แต่ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวแก่ฉันว่านั่งอยู่กับที่เถิด โอ้ อุมมุลมุมินีน ฉันจึงนั่งลงอย่างอ่อนน้อม ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านจึงเดินเข้ามาหาฉัน และได้เอาศีรษะวางบนตักของฉันในลักษณะที่ท่านนั้นได้นอนหงาย ฉันจึงเอามือของฉันได้ได้ลูบไล้เข่าของท่าน ปรากฏว่าฉันนั้นได้เห็นเข่าของท่านนั้นมีเส้นขาวอยู่สิบเก้าเส้นด้วยกัน ทำให้ฉันนั้นได้คิดในใจของฉันว่า หากว่าท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นจากโลกดุนยานี้ไปก่อนฉัน อุมมะห์ของท่านนั้นจะอยู่ในลักษณะที่ไร้ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทำให้ฉันนั้นถึงกับร้องไห้ น้ำตานองทั้งสองแก้มไหลหยดลงบนใบหน้าของท่านรอซูล จนทำให้ท่านนั้นฟื้นตื่นจากนอน เมื่อท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นท่านได้เห็นฉันนั้นร้องไห้ จึงถามฉันว่า เจ้าร้องไห้เพราะเหตุอันใดหรือ ฉันจึงเล่าเรื่องราวที่ฉันนั้นได้คิดอยู่ในใจ ให้ท่านฟัง เมื่อท่านฟังแล้ว เมื่อท่านฟังคำพูดคำเล่าของฉันแล้ว ท่านจึงถามแก่ฉันว่า อะไร ที่จะสร้างความลำบากแก่ผู้ที่ตายมากที่สุด ฉันจึงตอบกลับไปว่า ท่านเล่ามาเถิด โอท่านศาสนทูตของอัลลอฮ์ ท่านนบีก็กล่าวแก่ฉันว่าเล่ามาเถิดไม่เป็นไรหรอก ฉันจึงตอบว่า สิ่งที่สร้างความลำบากความหนักใจแก่ผู้ตายมากที่สุด คือตอนที่เรือนร่างที่ไร้วิญญาณจะถูกนำออกจากบ้านของเขา ท่านนบีตอบกลับมาว่า จริงอย่างที่เธอว่า แต่อะไรที่สร้างความลำบากมากกว่านั้นอีก ฉันจึงตอบต่อไปว่า สิ่งที่สร้างความลำบากความหนักใจแก่ผู้ตายมากกว่านั้น คือเมื่อเรือนร่างของผู้ตายถูกนำไปฝังในหลุมฝังศพ บรรดาญาติพี่น้องได้เอาดินเพื่อกลบหลุมฝังศพแล้วเดินจากไปทั้งหมดเหลือแต่ผู้ตายนอนอยู่ในหลุมฝังศพเพียงคนเดียว ท่านนบีจึงตอบว่ามีอะไรที่สร้างความลำบากมากกว่านี้อีกไหม ฉันจึงตอบกับท่านว่า อัลลอฮ์และรอซูลเท่านั้น ที่เป็นผู้ที่รู้ ท่านนบีจึงกล่าวแก่ฉันว่า สิ่งที่สร้างความลำบากแก่ผู้ตายเป็นอันดับแรก ก็คือ ตอนผู้ที่จะทำการอาบน้ำได้เข้ามาภายในบ้านของเขาเพื่อที่จะทำการอาบน้ำเขา และได้ถอดแหวนที่อยู่ตามนิ้วของเขา ถอดเสื้อผ้าอาภรณ์ที่เขานั้นได้สวมใส่ ถอดผ้าโพกศีรษะที่ได้โพกโดยบรรดาอุลามะของเขา ออกจากเรือนร่างของเขา ถึงตอนนั้นวิญญาณนั้นได้มองมายังสภาพร่างที่เปลือยนอนนิ่ง แล้วก็กรีดร้องด้วยเสียงที่ก้องกังวาน มัคโลกอื่นล้วนได้ยิน เว้นแต่มนุษย์และยินเท่านั้นที่ไม่ได้ยิน ดวงวิญญาณของผู้ตายนั้นกล่าวว่า โอ้ผู้ที่จะทำการอาบน้ำฉัน ได้โปรดถอดเสื้อผ้า แหวน ของฉันนั้นให้เบาๆเพราะฉันนั้น เพิ่งได้พักจากการกระชากจากการกระชากวิญญาณโดยมะลิกุลเมายังไม่หายเหนื่อย ฉันขอด้วยนามแห่งอัลลอฮ์ อย่าได้ทำทารุณรุนแรงกับฉันเลยได้โปรด และเมื่อผู้ที่ทำการอาบน้ำได้รดน้ำลงบนศพ วิญญาณดังกล่าวก็จะกรีดร้องเหมือนเดิม ได้แก่ได้กล่าวแก่ผู้ทำการอาบน้ำว่า โอ้ผู้ที่ทำการอาบน้ำฉัน ได้โปรดอย่าได้รดน้ำร้อนลงบนร่างกายของฉัน และท่านอย่าได้ให้น้ำที่รดลงบนร่างฉันเป็นเหตุทำให้ร่างกายฉันร้อนและเย็น เพราะร่างกายของฉันเสมือนถูกแผดเผาตอนที่มะลิกุลเมากระชากวิญญาณออกจากร่างเมื่อสักครู่นี้ เมื่อผู้ที่ทำการอาบน้ำได้ทำการอาบน้ำวิญญาณก็จะกรีดร้อง กล่าวมาอีกว่า โอ้ผู้ที่ทำการอาบน้ำฉัน ได้โปรดถูร่างของฉันนั้นให้เบาๆอย่าได้รุนแรง เพราะในร่างของฉันนั้นเสมือนเป็นบาดแผลเต็มไปหมด ตอนที่วิญญาณนั้นได้แยกออกจากร่าง เมื่อเสร็จจากการอาบน้ำ ผู้ที่ทำการอาบน้ำศพก็จะเอาศพนั้นไปวางบนผ้ากระฝัน เพื่อที่จะทำการห่อ และได้มัดตรงเท้า ทันใดนั้นวิญญาณนั้นก็กล่าวขึ้นมาอีกว่า โอ้ผู้ที่ทำการห่อฉัน ได้โปรดอย่ารีบมัดตรงหัวของฉัน จนกว่าฉันนั้นจะได้เห็นหน้าภรรยาและลูกๆและสหายที่ใกล้ชิดของฉัน เพราะนี่เป็นครั้งสุดท้ายที่เขาและฉันนั้นจะได้พบหน้ากันในโลกดุนยานี้ ไปจนกว่าวันกิยามัตนั้นจะบังเกิดขึ้น และเมื่อญาตินั้นได้ทำการนำมายัดออกจากบ้าน วิญญาณนั้นก็จะกล่าวอีกว่า โอ้ผู้ที่กำลังนำฉันทั้งหลาย ได้โปรดอย่าได้รีบนำฉันนั้นออกจากบ้านก่อน ให้ฉันและสหายของฉันนั้นได้ล่ำลาก่อน และวิญญาณนั้นก็กล่าวต่อไปว่า โอ้บรรดามิตรสหายทั้งหลาย วันนี้ ฉันได้ทิ้งภรรยาของฉันให้เป็นม่าย พวกเจ้าจงอย่าได้สร้าง ปัญหาความลำบากให้กับนาง วันนี้ ฉันได้ทิ้งลูกของฉันนั้นเป็นยาเต็ม ก็คือเด็กกำพร้า พวกเจ้าจงเอ็นดูพวกเขา เพราะฉันออกจากบ้านในครั้งนี้ ฉันจะไม่กลับมาหาพวกเขาได้อีกตราบชั่วกาลนาน และญาติก็ได้นำศพมาวางไว้บนคันหามเพื่อที่จะนำไปละหมาด ดวงวิญญาณนี้ก็จะกล่าวอีกว่า โอ้บรรดามิตรสหาย ลูกๆภรรยาของฉันทั้งหลาย พวกเจ้าอย่าได้หลงดุนยา อย่าให้ดุนยานี้มาหลอกตัวของพวกท่านทั้งหลาย เหมือนกับมันนั้นได้หลอกฉันมาแล้ว จงดูฉันในวันนี้เป็นตัวอย่าง ฉันมีทรัพย์สินมากมาย แต่วันนี้มันกลายเป็นทรัพย์สมบัติให้กับทายาทของฉัน พวกเขาไม่ได้รับแบกความผิดของฉันเลย ฉันได้แบกรับความผิดนั้นมาพร้อมกับตัวของฉัน และอัลลอฮ์พระองค์จะสอบสวนถึงทรัพย์สินของฉันที่ฉันนั้นได้มา ทั้งๆที่พวกเขานั้นมีความสุขกับทรัพย์สมบัติของฉัน โดยที่ไม่เคยขออภัยโทษให้กับตัวของฉันเลย เมื่อทำการละหมาดให้กับมัยยิตหรือศพแล้วเป็นที่เรียบร้อย ญาติญาติและบรรดามิตรสหายส่วนหนึ่งก็จะเดินทางกลับจากที่ละหมาด และดวงวิญญาณนี้ก็จะกล่าวขึ้นมาอีกว่า ฉันรู้ว่าฉันนั้นจะต้องถูกพวกเจ้าลืม แต่ได้โปรดอย่าทิ้งฉันไปแบบนี้ ช่วยพาฉันนั้นไปยังหลุมฝังศพก่อน ให้พวกท่านนั้นได้เห็นสถานที่ที่ที่ฉันนั้นจะอยู่ก่อน และเมื่อมัยยิตหรือศพนั้นได้ถูกนำเข้าสู่หลุมฝังศพ วิญญาณนี้ก็จะกล่าวขึ้นมาอีกว่า ฉันจะขอดุอาให้กับพวกท่าน แต่พวกท่านไม่ได้ขอดุอาให้กับฉันเลยหรือ ทั้งๆที่ฉันนั้นได้ทิ้งทรัพย์สินทรัพย์สมบัติมากมายบนดุนยานี้ให้กับพวกท่าน ได้โปรดนึกถึงฉันบ้าง ไม่ว่าจะด้วยการบริจาค และได้โปรดนำความรู้ที่ฉันได้สอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกุรอานหรืออาดับหรือมารยาทนั้น นำมาสอนให้กับผู้อื่น มันจะเป็นประโยชน์กุศลให้กับฉัน พวกท่านทั้งหลาย อย่าได้ลืมฉันในดุอาของพวกท่าน นั่นเป็นสิ่งหนึ่ง ที่ในหนังสือ ดะกออิกุลอัคบาริฟีซิกรินญันนะติวันนาร ซึ่งได้กล่าวไว้โดยผู้ที่ทำการประพันธ์หรือทำการแต่งก็คือท่านอันอิหม่าม อับดุลรอฮีมอิบเนอะห์มัดอันกอดี ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นได้ระลึกถึง ในสภาพต่อไป หลังจากที่เรานั้นได้จากโลกดุนยาไปนี้ ท่านอบูฮุรอยเราะห์นั้นได้บอกก่อนที่ท่านนั้นจะเสียชีวิตว่าท่านนั้นได้ร้องไห้ มีบางท่านได้ถามว่าเหตุอันใดหรือที่ทำให้ท่านนั้นร้องไห้ ท่านอบูฮุรอยเราะห์เป็นผู้ที่จดจำหะดีษของท่านนบี ท่านอบูฮุรอยเราะห์นั้นได้บอกว่า สิ่งที่ทำให้ฉันร้องไห้นั้นไม่ได้หมายถึงว่าฉันนั้นจากโลกดุนยานี้ไปแล้วทำให้ฉันนั้นร้องไห้ แต่เหตุที่ฉันร้องไห้นั้น เพราะอันเนื่องมาจากเสบียงที่ฉันเตรียมไว้นั้นฉันไม่รู้ว่ามันจะเพียงพอกับจุดหรือเป้าหมายที่ฉันนั้นจะไปถึงหรือเปล่า ในวันนี้ เราทุกท่านยังมีลมหายใจ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์นั้นยังให้เรานั้นได้มีโอกาสใช้ชีวิตในโลกดุนยา พระองค์นั้นยังให้เรานั้นได้เก็บเสบียง เพื่อที่เราจะไปใช้ในการเดินทางของเราเพื่อที่จะไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บารักัลลอฮุลีวะละกุมวะลิซานิมุสลิมีนมินกุลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม
اللهم صل.